ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอก ตอนที่อัลลอฮ์สร้าง สวรรค์ พระองค์บอกกับญิบรีลมองดูหน่อยสิ ญิบรีลก็มอง และบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ข้าขอสาบานแค่เพียงได้ยินใครก็อยากเข้า ในนั้นมีแต่ความผาสุกทุกคนอยากเข้าแน่นอน จากนั้นพระองค์ก็คลุมมัน ด้วยสิ่งน่ารังเกียจ ละหมาดฟะญัรการบริจาคญิฮาด การเชิญชวนคนเข้าหาอัลลอฮ์ตะบารักวะตะอาลาการอพยพสั่งใช้ในเรื่องดีห้ามปรามในเรื่องชั่วสิ่งที่น่ารังเกียจ ต่อใจไม่ได้เริ่มทำมันกว่าจะฝืนรักมันทำมันเป็นกิจวัตรก็ต้องใช้เวลา เมื่อสวรรค์ถูกคลุมด้วยสิ่งเหล่านี้ญิบรีลบอกข้าเกรงว่าจะไม่มีใครได้เข้า จากนั้นอัลลอฮ์ก็สร้างนรกและบอกให้ดูหน่อยพอมองดูญิบรีลบอกข้าสาบานแค่ได้ยินก็ไม่มีใครอยากเข้า เพราะมีการลงโทษและไฟนรกรออยู่ จากนั้นก็ถูกคลุมด้วยตัณหา และบอกให้ดูอีกรอบ พอญิบรีลดูก็พูดว่าข้าสาบานเกรงว่าไม่มีใครรอด